ลมหนาวมาเย็นจ้อยพัดคิงข่อยอยู่วีวีลมหนาวมาปีนี้สิไปลี้อยู่หม้องใด
ลม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวหน้ามนคนมุกดาหารอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกรินตั้งแต่ตี 4 พู้นเด้อจ้ะพี่ๆจ้าแต่ว่า6โมงฝนก็ออกมาย่างคือเก่า <laughs> ถ้าวันหยุดคุณพี่มื้อใดฝนก็ไม่วายที่จะออกมานอกบ้านตั้งแต่เช้าหรอกนะคะพี่ๆเบิ่งเอาโลดพระเดชพระคุณท่านใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วเด้ออุ้ยอีกนิดเดียวเราจะเข้าสู่ฤดูกาลใบไม้สีแดงแล้วนะคะฤดูกาลแห่งความบันเทิงจ้ะเฮาก็ต้องสะสมไขมันได้บาดที่เป็นหยังคือว่าจังซั่นที่ก็หน้าหนาวเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นได้พี่ๆแต่คนมีคู่อย่างเรานะก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าคนโสดนะสิว้าวุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> หลังจากที่ฝนจบภารกิจกับคุณพี่กระดอตุงตอนเช้าแล้วเนาะสายๆมาข่อยก็ไปแล้วไปเอาสังคมก่อนจ้ะพี่ๆจ๋ามื้อและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอีฉันก็ไปกับรถคู่ใจจ้า BMX เนาะไปศูนย์ฝึกภาษาแหละจ้ะพี่ๆจ๋าก็บ่ได้ไปตั้งใจลงตั้งใจเรียนอีหยังดอกไปหาหม่องเมามอย <laughs> จริงๆแล้วมื้อนี้พี่แม่บ้านญี่ปุ่นเพิ่นชวนฝนไปกินข้าวอยู่เฮือนแหละแต่ฝนก็ขออนุญาตเพิ่นเนาะบอกว่าอุ้ยขอโตมาเอาสังคมญี่ปุ่นก่อนจักหน่อย <laughs> ถ้าแม่นซั่นน่ะข่อยไปร้องเพลงอยู่เฮือนลาวพู้นแหล้วแนวมันสิม่วน <laughs> บ่แม่นหยังดอกจ้ะพี่ๆจ๋ามื้อนี้ถึงไปกับบรรยากาศบ่เป็นใจดอกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนข่อยน่ะถือเสื้อกันฝนมานำเด้ถ้าเรื่องการเรียนนี่ฉันบอกเลยว่าฉันนี่มาฮอดก่อนหมู่แต่ถ้าเรื่องความรู้เนี่ยโอ้ยอีฉันสมองปลาทองไปกะ <laughs> เพราะว่าอีหยังที่ออกมาเอาสังคมน่ะจ้ะพี่ๆจ๋ามาหาหมู่คุยหมู่หยังเว้ากันไปเนาะพอฝนเข้ามาฮอดข้างในนี่ฝนก็มาพ้อเขาเจ้ามีกิจกรรมที่ว่าเด็กนงเด็กน้อยเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้นะโอ้ความคิดสร้างสรรค์เอากล่องกระดาษมาเฮ็ดเป็นรองทงรองเท้ารองเท้าบูทรองเท้าผ้าใบโอ้ยถ้าเป็นฝนนี่คือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกเห็นบ่ข่อยบอกซุมเจ้าแล้วเรื่องมาก่อนหมู่นี่ข่อยนี่แหละในห้องยังบ่มีไผอยู่ <laughs> บรรยากาศด้านในก็ประมาณนี้แหละจ้าถ่ายให้ดูแบบกรุบกริบเนาะพอจบแล้วเที่ยงกว่าๆข่อยก็เมือได้บาดนี่ย่างจันแล่นแจนแล่นแจนมาหาจักรยานปั่นจักรยานเล่นกินลมชมวิวไปไปฮอดบ้านปุ๊บคุณพี่นะอุ้ยเพิ่นเตรียมสิเฮ็ดอาหารให้ข่อยกินแล้วเด้เพิ่นบอกว่าฝนจางวันนี้เดี๋ยวจะทำออมไรสึให้กินเพิ่นว่าข่อยเลยว่ามันหยังเนาะออมไลสอกออมไลสึบัดใดแท้แม่นทอดไข่นี่เองข่อยละหัวจะปวด <laughs> ไปเก็บใบโหระพาให้หน่อยหลังบ้านเพิ่นน่ะอุ้ยฮู้ดีอะดีว่าข่อยปลูกใบโหระพาสรุปแล้วก็จักไผเป็นคนเฮ็ดดอกจ้าพี่ๆจ๋าก็หยุมอยู่นำกันสองคนนี่ฝนก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ล่ะสบายๆบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายเพราะว่าคุณพี่บักอร่อยข่อยแล้วเตรียมการไว้เบิดแล้วอุ้ยสบายมากอันที่พี่ๆเห็นสีเหลืองๆในกระทะน่ะเป็นเนยเด้อจ้ะพี่ๆจ๋าฝนก็คนไปคนมาอยู่นี่ล่ะเสร็จแล้วเฮาก็เทไข่ที่เฮาเตรียมไว้ลงไปในกระทะทองแดง <laughs> บาดที่นี่เฮาก็ยืนซ้อมเบิ่งจักหน่อยถ้ามันร้อนแล้วเฮาก็ใส่ตะเกียบโคเรโคเรไปเลยจ้าอันข้าวที่เทลงไปนี่ก็จักใส่อีหยังแน่เด้อจ้าที่แน่ๆสีแดงๆต้องเป็นซอสมะเขือเทศแน่นอนเอาละบาดที่นี่ได้เวลาคุณพี่ข่อยแล้วสิปีนบึบบับบึบบับแล้วแต่เบิ่งเอาโลดโตฝนเองก็บ่ขออีหยังมากมายดอกขอให้มันบ่ออกนอกจานก็เป็นพอแล้ว 3 2 ไปเทใส่จานเลยจ้าพี่ๆจ๋าเหลืองอร่ามงามแท้แลตะลึงเสร็จแล้วเฮาก็ราดซอสลงไปเพื่อความสวยงามและก็รสชาติส่วนซอสที่ฝนใส่ในมื้อนี้ก็เป็นเดมิกาดเด้อจ้าพี่ๆจ๋าถ้าไผบ่มักก็ราดซอสมะเขือเทศไปเลยบ่ซั่นก็น้ำพริกกากหมูหาดลงไป พี่ๆเอ้ย หรูหราหมาเห่าแน่นอน ตอนที่นั่งกินข้าวอยู่นี่ฝนก็บอกกับคุณพี่ว่ามีหลังไมค์ทักเข้ามา ให้ฝนรีวิวเตาอบว่ามันเฮ็ดอิหยังได้แน่ ถ้าตามคัมภีร์ไตรปิฎกที่มันแถมมาก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่จ้ะพี่ๆจ๋า ช่วงนี้อากาศมันยังร้อนอยู่เนาะ ฝนก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังกับเตาอบปานใด นอกจากเวฟอย่างเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝนจะหาเวลารีวิวให้ แล้วก็จะหาเมนูมาทำทีละอย่างทีละอย่างเนาะ จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน ถ้าสมมุติว่าบอกตามคัมภีร์ไตรปิฎก บัดหามันเฮ็ดบ่ได้ มันสิบ่ถูกต้องเด้ เฮาต้องรีวิวแบบชัดเจน เดี๋ยวช่วงคริสต์มาสถ้าบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงสิเอาไก่เป็นโตมาอบให้เบิ่ง จบการรีวิวชีวิตแม่บ้าน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของฝนแหน่เด้อจ้า